มาได
ไอ้ของไปแล้วไปนำหลังเลย ไอ้ของ
สภาพครับ กินเนื่องในอะไรครับ กินเนื่องในเตือนนี่ งานอะไรเนี่ย
กำลังงานตาม
นี่มางานเลี้ยงหรือมางานเตะบอลเนี่ย
เขาพากันอยู่ในค่าย ค่ายแม่งแล้วเขาชวนกินเหล้าอยู่ข้างนอก
สภาพเนี่ยกินในงานตัวนี้
งานกีฬา ช่วงแซมครับ
กีฬากินเหล้า ห้าแนวตัวเมียกินเหล้าครับ บ่ได้มาเตะบอล
บ่กองว่าตัวนี้ เฮียนแล้วก็ขาด หน้าใหม่บ่กองตัวนี้
เห็นนายตาเซ่อยู่นะ เฮียนละ
เตะบอลเอาไก่มาปิ้งผม โพดแล้ว สู้เอาเตามันจะก็เลยสู้
แต่ดนตรีว่ากินอยู่บ้านท่าเต้บ่แซ่บบ่แซ่บ
บ้านเฮา บ้านเฮามื้อนี้
บ้านเฮาเด้
มันได้มือผมบ้านเฮานี่
ข้าวหมดไหม น้ำหมดแล้ว
เออ ตากล้องให้เฮา
โอ้ย ตอนนั้นมันบวมดังแล้วเขายุบไปเลย
ตากล้องให้เฮาเนี่ย
อาจารย์ อาจารย์ก็ยืนอยู่
ไปบ้านเกียวบุ้งไปกินยอด
โอ้ย เอาเลย
ก่อนเอา
โอ้ย ตาย
เสมอดีเนี่ย จุดโทษดีแล้วก็จะยิงกันได้อะ เล่น เล่น
กินแม้ตัวนั้นมันผู้หญิงกับกูดิ เดี๋ยวมื้ออื่นเนี่ยจะเหลือ
รอครับ รอครับ รอมือ รอมือ ปิ้งไก่ได้ไหม
ต้นมาต้น
กินข้าวเที่ยงกันนะ
เอ้ย มันต้องก่อนเราตั้งยาวกิน
ต้นมาเอากลางบ้าน
บ่ย่านเจ็บ บ่แก่ต้นแตกบ่แพ้
สภาพนะครับ อร่อยไหมครับ กินข้าวนอกบ้านอร่อยไหม
หมดเท่านั้น
หาปลาแดกบ่สู จะกินปลาแดกวะ
น้ำถ่ายอ่ะ เป๊ะ
ตายแท้ ไอ้บัวตายแท้
โอ้ย ยิงนกเว้ย
โอ้ย ไอ้บัวตายแท้ล่ะ
โอ้ย หนูขี้เอ้ย
สัมภาษณ์โควิดได้ไหม สัมภาษณ์โควิดอะ
โควิด เขาบอกให้มาสัมภาษณ์ รู้สึกยังไงครับ กินข้าวนอกบ้านอร่อยไหม
แซ่บ แซ่บคือตัวนี้ ว่าแม่เจอกันครับรอบแปด
เบียร์บ่พอแม่ เบียร์บ่พอ
เบียร์บ่พอ
เดี๋ยวบ่พอเนาะ
เดี๋ยวหาผู้สนับสนุนมาอีก
ไอ้มันก็ได้กูอยู่ไหนนี่ เอาได้กูอยู่
ได้เอาใส่จะเข้ากล้องนี่เอาเนี่ย
ต้องดู
นัมเบอร์เลยย่างมาอีก ว่ากี่โล ไอ้คือ มันแบนมาให้นายใส่
ฮะ กูบ่เสียกัน ปิ้งได้ไหม ปิ้งได้ไหม มันบัวข้าเนี่ยไอ้มาไปคาเลย
สีน้ำนี่ลงเลยนะ
เหล้าถึงไหนมันอาจจะถึงผม
ผมเอาพามาเอาพามาหั่นเลย
ลูกพี่ของแท้ของแท้
พามา เอาพามาแหกกันนะ
ของแท้กับของแท้พี่น้อง
ผมบอกพามาแหกครับ
ของแท้กับของแท้ มาเตะบอลไม่ใช่ครับ มาเคิกเวียกอันนี้ ของแท้
มือเดียวมือจะว่ากัน ตัวนี้เลยนะมันยังอยู่เนาะ
มาเตะบอลนักกีฬาบ้านท่ากูละงึด แต่ละคน
จะตีวะ
มาเตะบอลไม่ใช่ครับ
มาเด้
พูดตีอะไรเนาะ